สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้พบกับ Very Fun Channel นะครับ วันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันต่อนะครับ ครั้งนี้นะครับ ผมนะครับจะสร้างฟาร์ม sugar cane นะครับ แต่ผมอัดคลิปไปแล้ว แล้วก็เผลอทำ fail fail ทั้งหมดเลยนะครับ ก็เลยต้องมาทำใหม่เปลี่ยนจากฟาร์ม sugar cane เป็นอย่างอื่นนะครับ piston อะไรตรงนู้นผมเซตเตรียมไม่พร้อมนะครับ ลองดูนะครับ ตอนเราปล่อยน้ำปุ๊บ น้ำก็จะไหลมา นี่ นี่ เทพนะครับ แต่ก่อนอื่นนะ เราต้องเอาน้ำถังน้ำเนี่ย ไปวางเป็นน้ำ infinity ตรงนี้ก่อนนะครับ ไม่ใช่น้ำ infinity ดิ น้ำปกตินะครับ มืดไม่มีตัวอะไรใช่ไหมดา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 อึ๊บ นี่ ป่ะ ลงไปด้านล่าง ลงไปด้านล่างคืนอ่ะโอเค แล้วเราก็จะเอาอันนี้ ที่พรวนดินหาย เฮ้ย ที่พรวนดินหาย แค่ที่พรวนดินมันยังลืมเนาะ ไป เดี๋ยวเดี๋ยว ก่อนที่เราจะทำไอ้เจ้าพวกนี้ได้เนี่ย เราต้องมีซีดก่อนนะครับ ซีดคือเมล็ดข้าวนะครับ ไม่ใช่ซีดที่เอาให้หาแหล่งที่นะ ทำไมครับ เออ กูพูดอะไรของกูเนี่ย เออ ช่างเถอะนะครับ <laughs> เนี่ยครับ เราดูนะ เราปล่อยน้ำปั๊บ มันก็จะมาลงตรงนี้ นี่ครับ แล้วเราก็ แล้วทำไมเราต้อง ผมต้องทำให้น้ำมันมาลงตรงนี้ด้วยนะ เพราะว่าผม ตอนนั้นผมจะทำเป็น hopper ดูด item มาตรงนี้นะครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ hopper ทำ hopper อันหนึ่งครับ hopper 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 เออ เราต้องมีกล่องด้วย ต้องมีไม้ครับ นอนก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเจอกันนะครับ นอนก่อน โอเค มาต่อครับ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ปุ่ม control เวนนะครับ ปุ่ม control เวน ขยับตามใจชอบนะครับ <laughs> ปึ๊บ เราต้องปิดกั้นน้ำนี้ไว้ก่อน แล้วไอ้ด้านล่างนี้คืออะไร ปิดไปก่อนนะ เราก็จะมาโอเค ตรงนี้ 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 โผล่หัวไป โอเค พอดีครับ ไม่ใช่อย่างนี้ แบบ hopper วางยากวางเย็น ผิดผิดทาง ไอ้ไฟ thank you and you fuck ขุดอ้อมไปครับ มาตรงนี้ โอเค ขาด hopper อีกสองขาด hopper อีกสองอันครับ ขึ้นมาเอา hopper อันหนึ่งอะไรมันล็อกหมอบหมอวะ ปับปับโอเค เดี๋ยวก่อน โอเค เอิ่มอยู่ไหนอะ hopper อยู่นี่ โอเค hopper ใช้งบเยอะหน่อยนะครับ ผมนะไม่ทำบนดินนะครับทำใต้ดินนะครับ ถ้าทำบนดินเดี๋ยว monster แม่งมาฆ่านะครับ <laughs> โอเค โอเค โอ้ยปุ่ม control ขยับตามใจชอบอีกแล้วครับ แป๊บหนึ่งครับ ปุ่ม control แม่งชอบขยับตามใจชอบชิบหาย แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับ แก้ลงส่วนในเมื่อกี้อ่า เสร็จแล้วนะครับ ตรงที่ให้วาง hopper เสร็จแล้ว ผมก็ไปแก้ไขนิดนึงแล้วเกี่ยวกับ การที่ ปุ่ม control มันขยับตามใจชอบ แป๊บหนึ่งก่อนอื่นต้องการนะ ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน นะ trapdoor หาย อ๋อ trapdoor อยู่ไหนวะ อยู่นี่ มาเรามาทบทวนระบบกันเลย ประตูพิสดารเวอร์ชันสองไอ้สัตว์ <laughs> มาระบบมาระบบคือตรงนี้นะปกตินะครับ มันปิดน้ำอยู่ถ้าเรามีข้าววางไว้ตรงนี้นะครับเราเปิดน้ำ น้ำก็จะพาข้าวลงมาในนี้แล้วก็จะลงไปสู่ hopper รับสิทธิพ้องนะครับ <laughs> ไปสู่ hopper แล้วก็จะลงมาสู่อันนี้นะครับ มาเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลย เราจะลอง sugar cane วาง sugar cane วางไม่ได้ เอา sugar cane โดน นะครับ นี่ ฮึบ มันก็จะลงมาตรงนี้ปุ๊บลงไปใน hopper ปิดน้ำ นี่ sugar cane ก็จะอยู่ในนี้อ่า mission complete นะครับ ทำใน part เดียวก็จบนะครับ ที่เหลือก็เหลือแค่เอาเมล็ด seed มาใส่ แค่นี้ก็พอ นะครับงั้นสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย